เป็นร้อยเนี่ยไอ้นี่ โอ้หัวเข่าดำด้านเนี่ยโอ้ สิ้นสุดกันที ตั้งแต่วันนี้นั่นจะขอมีแฟนใหม่ ไม่คืนกับหลัง เป็นกลางฝางใคร หากพี่ไปก็เจ็บทั้งอายไม่เหลือจะทน ขอลาน้องไป ไปกับหัวใจ ที่เจ้าทำลายพี่ปน ช้ำใจยิ่งนัก เสียรักเพราะจน จำไว้หน้ามนที่ต้องเสียคน เพราะใคร อยู่ห้องไม่ต้องลาจาก เศร้านะเพราะเกมรักแพ้พ่าย ก่อนจะอำลาไม่ขอน้ำตาอะไร ไปไหนก็ได้ ขอให้ไกลคน ชัง เลิกกันวันนี้ ในเมื่อน้องพี่ไม่เห็นความดีพี่บ้าง ตั้งแต่วันนี้มีแฟนบ้างลาเลิกร้าง รักแค่ครึ่งทางขอลา โคตรเหนื่อยมากเลย นะอ่านลงไปเนี้ย มันจะเอาไปทำไมนะ จะบอกไว้เดี๋ยวฟิตนะ ดูเถิดน้องพี่ต้องลาจาก เศร้านะ เพราะเกมรักแพ้พ่าย ก่อนจะอำลาไม่ขอน้ำตาอะไร ไป ขอให้ไกลคน ชัง เลิกกันวันนี้ ในเมื่อน้องพี่ไม่เห็นความดีนั่นบ้าง ตั้งแต่วันนี้ ขอมีจีบ้างเจ้าพระเลิกร้างรักแค่ครึ่งทางขอ
เป็นอัดบาง
ลา
<laughs> เติมเติมเติม